สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> เมื่อคืนผมฝันร้ายว่าเพื่อนสนิทคนหนึ่งตายในงานศพ แต่ตื่นเช้ามากลายเป็น มีความรู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะรอสิ่งนี้มานานแล้ว จากโปรแกรม Lightroom <coughs> อะไรอะครับ เดี๋ยวดูในรูปนะครับ รูปนี้ผมปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจะเอารูปนี้วาง setting ลงไปในรูปพวกนี้นะครับ ผมก็ทำการ copy setting นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งมือไปอีกนิดนึง เลือกรูปทั้งหมด จากนั้น ผมก็วางดูความเร็วนะครับ 1 2 3 ปื๊ด แวบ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  แวบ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  เดี๋ยวกด Ctrl D ทีหนึ่ง ปึ๊บ แม้ว่ามันจะวางสเปซสปะ แต่ผมก็ไม่สนใจขอความเร็ว นี่มันเร็วขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะครับ คราวนี้สมมุติว่าเอาใหม่ สมมุติว่าผมอยากจะ เปลี่ยนมันหน่อยนึง นะครับ เอาให้มันแจ๊ดไปเลย จะได้เห็นแตกต่างเยอะๆนี่ส้มๆมาเลย ปึ๊บ โอเคครับ เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วนะครับ <coughs> ผมเคยวางไอ้กลุ่มนี้ไปแล้ว แต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่เป็นสีส้ม ผมก็เอาใหม่ <coughs> วางอีก เดี๋ยวขอเอามือไปกดชิปนิดนึง เลือกอีกทีหนึ่งจะวางแล้วนะครับ นับ 1 2 3นู่น เว้ยสุดยอด